ครับสวัสดีครับคุณเอกพลและท่านผู้ฟังที่เคารพครับ
ผมเชื่อว่าหลายๆคนที่ฟังอยู่นะครับเขาต้องมีปัญหาหรือว่ากิเลสของตัวเองอย่างแน่นอน อาจารย์มีมุมมองหรือว่าอาจารย์มีวิธีการในการขจัดกิเลสตรงนี้ได้ยังไงบ้างครับ
มันก็ยากนะ จริงๆแล้วถ้าขจัดง่ายๆเนี่ยก็เป็นพระอรหันต์จะไปหมดแล้วนะ
<laughs> ครับ
ทีนี้อาจารย์มีวิธีการของพันเอกปิ่นมุทุกันซึ่งสมัยก่อนท่านเป็นอนุศาสนาจารย์ของทัพบกซึ่งอ่านมานานแล้วก็เรียกว่าสนิมในใจ คำว่าสนิมเนี่ยมันไม่ดีใช่ไหม
อืม ครับ
แต่สนิมในใจก็คือพวกกิเลสตัณหาทั้งหลายนี่แหละมันมีอยู่ในใจเราทีนี้คนทั่วไปจะเข้าใจว่าไอ้สนิมหรือว่ากิเลสในใจมันก็จะมีอยู่3ตัวละครใหญ่ความโลภความโกรธความหลงนะ3ตัวละครเนี่ยทีนี้ไอ้โลภโกรธหลงเนี่ยมันเป็นหัวโจกไงเวลาเราจับโจรเนี่ยเราก็จะจับไอ้ลูกน้องใช่ไหมเราไม่ได้จับหัวหน้าโจรจับหัวหน้าโจรได้มันก็จบเลยใช่ไหมเราก็จะจับได้พวกลูกน้องโจรมันก็ไม่หมดสักทีเหมือนต้นไม้เวลาเราตัดกิ่งตัดก้านเนี่ยมันก็ไม่จบอ่ะเราต้องตัดโค่นต้นไม้เราต้องโค่นที่รากใช่ไหม
ครับ ครับ
โค่นรากได้มันก็จะจบแหละเอกพลจำได้ไหมตอนพระเจ้าก่อนจะดับขันธปรินิพพานเนี่ย จะมีพระปริพาชกที่เขาได้เป็นพระอรหันต์องค์สุดท้ายอ่ะที่ไปหาพระพุทธเจ้า
ครับผม
แล้วก็พระพุทธเจ้าก็สอน วิธีการทำสมาธิสอนอะไรต่ออะไรได้สุดท้ายอ่ะเขาก็ไปเดินจงกรมจนพระพุทธเจ้าจะปรินิพพานแล้วเขาก็เดินไปเดินมาก็จนกระทั่งเดือนหงายเดือนคว่ำเขาไปเห็นพระจันทร์เต็มดวงเอ๊ะเดี๋ยวพระจันทร์มีเมฆมาบังพระจันทร์เนี่ยจริงๆแล้วพระจันทร์เนี่ยมีเมฆบังก็ทำให้เราเห็นพระจันทร์ขุ่นๆหมองๆเคยเห็นใช่ไหมเอกพล
เคยเห็นครับ
แล้วในดวงจันทร์เนี่ยจริงๆมันขุ่นไหมไม่ขุ่นพระจันทร์ปกติมันใสใช่ไหม
อืม ครับ
แต่ที่เรามองเห็นพระจันทร์มันมัวหมองเนี่ยดวงจันทร์มันหมองเองหรือเปล่า
อันนี้ไม่
อะไรทำให้พระจันทร์หมอง
น่าจะเป็นเมฆอย่างที่อาจารย์พูดมาครับ
เมฆมันทำให้หมองดวงจันทร์จริงๆมันใสใช่ไหม
ครับ
ไอ้ดวงจันทร์มันก็คือดวงใจใช่ไหมล่ะ
อืม
แล้วไอ้ดวงใจเรามันใสอยู่แล้วแต่ไอ้ขุ่นเนี่ยเพราะอะไรทำให้ขุ่นล่ะ
ความต้องการอะไรอย่างนี้ไหมครับ
เอกพลเกิดมาเนี่ยมันก็ใสใช่ไหมตอนเราเด็กๆอ่ะ
ครับผม
สมมติเราเกิดมาเราก็ยิ้มแย้มแจ่มใสแล้วใครมาด่าเด้อเราก็ยิ้มไงตอนเด็กๆอ่ะเราไม่รู้เรื่องอ่ะใช่ไหม
<laughs> ใช่ครับ
แต่พอโตขึ้นพอเริ่มรับรู้แล้วใครมาด่าเราชักหน้าเบะแล้วใช่ไหมเริ่มรู้เรื่อง
ใช่ครับ
ใช่ไหมสุภัททปริพาชกเนี่ยเขาก็มามองจันทร์เนี่ยมันใสเนี่ยนะเอาที่มันขุ่นเพราะว่าเมฆไปบังพอเมฆเริ่มหายหมดจางหายไปตอนใกล้จะสว่างใสเขาเลยเอาจิตใจเป็นดวงจันทร์ที่ขุ่นไปเพราะเมฆเขาก็เลยปิ้งก็เลยหลุดพ้นกลายเป็นพระอรหันต์ไปเลย
ครับ
ก็เหมือนกันนั่นแหละดวงใจเราก็เหมือนดวงจันทร์นั่นแหละเพราะฉะนั้นเนี่ยจิตใจเราเนี่ยที่มันขุ่นก็เพราะว่าไปปะกับคนนู้นปะกับคนนี้ปะกับลาภยศสรรเสริญสุขมันก็เลยกลายเป็นขุ่นมัวไป เจออะไรก็อยากได้อยากมีอยากเป็นพอไม่ได้มันก็ขุ่นโกรธโลภโกรธหลงมันเข้ามาในใจมันก็มั่วเลยทุกวันเนี้ยเพราะฉะนั้นนี่แหละพันเอกพินพุทธการก็บอกเราก็ต้องมาเคาะสนิมในใจแต่เผอิญสนิมเนี่ยมันไม่ได้มี3ตัวเนี่ยมันมีหัวขบวนอยู่3ตัวก็คือโลภโกรธหลงใช่ไหมโลภมันอยากได้ใช่ไหม
ใช่ครับ
พอไม่ได้แล้วโกรธไหมโกรธก็เกิดความหลงขึ้นมาทีนี้มันไม่ใช่โลภโกรธหลงอย่างเดียวไงที่เราจะว่ากันเนี่ยเพราะมันมีอย่างอื่นเยอะเลยใช่ไหม
ปัจจัยหลายอย่างครับรอบข้างครับ
มันมีอะไร มันมีพยาบาทมีลบหลู่มีตีเสมอปณีทีเหนียวมีแข่งดีดูหมิ่นมึนเมาเลอะเล่อหัวดื้ออวดดีลิษยาเจ้าเล่ห์โอ้โหพวกนี้แต่เขาเรียกอุปกิเลสไงที่จะพูดกันเนี่ยคือสนิมทั้งนั้นแหละใช่ไหมล่ะ
ใช่ครับ
เพราะเราจึงต้องมาเคาะสนิมไงค่อยๆเคาะไปทีละเปลาะละเปลาะละเปลาะถ้าใครเคาะสนิมหมดจากใจใจมันก็กลายเป็นใจดวงเดิมนั่นแหละเหมือนพระจันทร์ดวงเดิมมันใสอยู่แล้วไอ้กระต่ายในดวงจันทร์มันก็ใสของมันอยู่แล้วไงแต่พอเราอะขุ่นมัวทุกวันเนี่ยขับรถออกจากบ้านเนี่ยก็ใสใช่ไหมตอนออกจากบ้านใสนะ
ใสครับตื่นเช้ามาก็อารมณ์ดีแจ่มใสครับอาจารย์
แต่พอเจอมอเตอร์ไซค์ปาดไปปาดมาเรื่องขุ่นหน่อยละ
<laughs>
เจอไฟแดงขุ่นอีกหน่อยฮะเจอรถติดขุ่นเยอะเลยไหมคันนี้ขุ่นแล้วตอนนี้พอยิ่งติดยิ่งขุ่น พอเจอคนมาด่าเข้าไปเอาขุ่นเข้าไปอีกฮะ ใช่ไหม
ใช่ครับ
นี่ไงว่าแต่ละวันของขุ่นพอก็กลับบ้านยิ่งขุ่นใหญ่เข้าไปอีกโอ้โหเจอนายด่าขุ่นเข้าไปอีกเพราะอะไรเพราะว่าเขาเรียกกวนใจไงจริงว่า
ครับ
แล้วก็มีขัดใจไหมขัดใจเห็นไหมขัดใจเข้าไปอีกแทนที่ขัดใจจะทำให้ใจสะอาดขัดใจไอ้ชอบขัดใจเห็นไหมล่ะเนี่ยสนิมในใจเยอะไหม
เยอะครับอาจารย์
เพราะนั้นเนี่ยสนิมในใจเขาก็เรียกว่าอุปกิเลสมันมีตั้ง16ตัวเนี่ยในทางภาษาพระเขาเรียกว่าเครื่องเศร้าหมองเนี่ยพวกนี้แต่เนี้ยในตัวเราเนี่ยเยอะเราก็มาดูมีอะไรบ้างเนี่ยอภิชาวิสมะโลภะและความโลภลุ่มลุ่มดอนดอนไอ้โลภก็ไม่เท่าไหร่นะไอ้อภิชาวิสมะโลภะนี่แปลว่าลุ่มดอนดอนลุ่มลุ่มดอนดอนนี่เป็นไงรู้ไหมเอาทุกอย่างที่ขวางหน้าไม่ได้ด้วยเล่ห์เอาด้วยกลไม่ได้มนเอาด้วยคาถาไอ้ความโลภธรรมดายังพอว่าใช่ไหมเอกพล
ใช่ครับ
ไอ้นี้เอาทุกอย่างไม่ได้เล่ห์เอาด้วยกลไม่ได้มนเอาเหมือนทุกคนเนี่ยไอ้ทุกคนเนี่ยมันจะโกงกินคอร์รัปชันมันเอาทุกรูปแบบอะจริงป่ะเดี๋ยวนี้ เอกพลถ้าอ่านหนังสือพิมพ์จะเจอทุกรูปแบบเห็นไหมไอ้คอลเซ็นเตอร์อะไรต่ออะไรเดี๋ยวนี้ใช่ไหมเราไม่ไว้เนื้อเชื่อใจโทรเข้ามาอยู่เฉยๆในมือถือมันก็ล้วงกระเป๋าเราทางมือถือแล้วเดี๋ยวนี้ใช่ไหมนี่เขาเรียกว่าลุ่มลุ่มดอนดอนใช่ไหม
ใช่ครับ ครับ
พยาบาทเป็นไงมึงทำกูกูจะทำมึงปองร้ายโกธะโกรธเวลาโกรธเป็นไงเครียดไหมตาโตเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
เอกพลลงขับรถไปปาดหน้าเขานี่โดน คว้าปืนเข้ามาหรือว่าคว้าไม้ตีพริกมาใส่รถเราเลยมีไหมล่ะเยอะแยะเลยใช่ไหม
ครับ
อุปนาหานี่ก็ผูกโกรธมึงจำไว้นะนี่เขาเรียกผูกโกรธแต่มาใช่ทั้งนั้นเลยเนี่ยพวกนี้อุปกิเลสไม่ใช่สามตัวเนี่ยมันผูกไอ้นี่นี่เล่าคร่าวๆก่อนนะเดี๋ยวจะเล่าทีละตัว มักขะนี่ลบหลู่ปราสาทตีเสมอพวกนี้ตีเสมอเจ้านายไงเป็นจ่าก็ไปตีเสมอในร้อยในพันในพันไปตีเสมอในพลอะไรเงี้ยเขาเรียกกันตีเสมอเข้าใจนะตีเสมอ
เข้าใจครับ
มัจฉริยะนี่ตนีตนีนี่แปลว่าอะไรตนีทีเหนียวมายานี่เจ้าเล่ห์นะอิสานี่แปลว่าลิษยาสาไถโอ้อวดหัวดื้อมานะแปลว่าขยันไงปกติใช่ไหมแต่จริงภาษาพระแปลว่าถือตัวนะสารัมภะแปลว่าแข่งดีอติมานะแปลว่าดูหมิ่น มาทะแปลว่ามึนเมาปมาทะแปลว่าเลินเลอเนี่ย16ตัวเนี่ยเอามาเล่าคร่าวๆก่อนนะเอาละทีนี้วันนี้เรามาดูทีละตัวก่อนตัวแรกก่อนวันนี้อภิชาวิสมาโลภะแปลว่าโลภลุ่มดอนดอนเพ่งเลงโลภะนั่นแหละแต่ว่าอยากได้โดยวิธีทุจริตเป็นไง
อืม
เวลาเขาจะล้วงกระเป๋าเขาล้วงกระเป๋าเนี่ยวิธีทุจริตเป็นไงเขามาซื่อๆตรงๆได้ไหมล่ะเขาก็จะมาวิธีเอกพลเป็นไงมาเล่นแชร์กันหน่อยไหมเอามา100เดี๋ยวได้ดอก30 บาทเนี่ยเอาไหมล่ะนะเขาก็มาอ่อยเหยื่อและเอกพลเขาก็จะมาล่อลวงเราเอกพลโอ้โหก็ร้อยได้ยัง30 40เขาร้อยละ50เอาเลยไหมเอกพล
<laughs> อาศัยความโลภคนนะครับอาจารย์
เห็นไหม เนี่ยเขาว่าอ่อยเหยื่อไงเอาง่ายๆแค่หวยใบนึงเนี่ยเราก็อยากได้แล้วเดือนเดือนนึงอ่ะจริงป่ะ
จริงครับ
ไฮโลโปสวยยิ่งแล้วใหญ่ไอ้ความโลภเนี่ยเราพาให้หมดเนื้อหมดตัวเยอะทุกวันนี้ก็ตามหน้าหนังสือพิมพ์ตามข่าววิทยุฟังได้ทุกวันนั่นแหละอาจารย์เห็นมาตั้งแต่เด็กจน60 70แล้วโลภะอย่างเดียวไม่เท่าไหร่วิสมะโลภะนี่มันไม่เลือกไอ้คำว่าโลภะนี่แปลว่าโลภเฉยๆนะแต่ไอ้วิสมะโลภะเนี่ยอาจารย์ปิ่นมันบอกว่ามันไม่เลือกนะมันไม่เลือกทางเนี่ยโอ้โหแสดงว่ามันหลายทางไง
อืม
มันได้หลายมิติไงเข้าใจอ่ะ
ครับ
วิสมะโลภะนี่แปลว่าได้ไม่เลือกทางเอาทุกวิถีทางไม่ได้เอาด้วยกลไม่ได้มนเอาด้วยคาถาเนี่ยไม่เลือกทางร้ายแรงกว่าโลภธรรมดานะตรงนี้โอ้ต้องระวังนะเดี๋ยวนี้เห็นชัดเลยเมื่อก่อนเนี่ยเราเป็นเด็กๆเราจะเห็นว่ามันก็ตกทองตกอะไรต่ออะไรง่ายๆหลอกกันง่ายๆแต่เดี๋ยวนี้อาจารย์ว่าความเลวร้ายมันมากกว่าเก่าเยอะนะไม่เคยคิดเลยว่าวิธีการมันจะร้ายแรงกว่าโลภธรรมดานะ
ครับ ครับ
ทีนี้มันมีโทษยังไงอุปกิเลสข้อนี้มันเกิดขึ้นในใจเมื่อเกิดขึ้นกับคนทั่วไปแล้วเนี่ยเขาจะทำให้คนพวกนั้นเนี่ยหิวโซ คือมันหิวไงหิวมันก็อยากได้
ครับ
บางทีคนพวกนี้ญาติพี่น้องมันก็เอานะมันหลอกกันเองนะ มันหิวโซไงมันก็อยากได้หลอกกันเองก่อนไงเนี่ยความชั่วมันก็เกิดขึ้นเอาเปรียบรู้มากงกเงินเอาทุกอย่างโกยขอให้ได้ก็คือคนมันไม่มีทางไปไงเอกพล
อืม ครับ
นะพวกนี้เอาหมดโกยเข้าหาตัวเองคือไม่มีทางไปพวกนี้นรกกินกระบาลเลย <laughs> พูดตรงๆทีนี้เมื่อเรารู้ตัวว่าเรากำลังจะเกิดความโลภแบบนั้นวิธีละทำไงเพราะฉะนั้นผู้หวังความรุ่งโรจน์แก่ตนพึงกำจัดพวกนี้กำจัดด้วยวิธีใช้ภาษาพระเขาเรียกมัตตัญญูตาคือรู้จักประมาณใช้สันโดษรู้จักพอใจของตนเองระงับความโลภนะอย่าทำ
<laughs> ครับ
เพราะว่าถ้าทำไปเนี่ยพวกนี้อะไรรู้ไหมตอนแรกมันก็ดูดีเนี่ยเรื่องนี้มันไปเข้ากฎแห่งกรรมนะซึ่งอาจารย์ก็เล่ามาตลอดเพราะบางทีตอนแรกๆมันก็ได้นะเอกพล
ครับ
แต่พอทำหนักๆเข้ากรรมเนี่ยพระพุทธเจ้าบอกว่ามันไม่ละเว้นนะเพราะตอนหลังเนี่ยเหมือนนมวัวเวลามันรีดใหม่ๆเนี่ยมันสดใช่ไหม
ใช่ครับ
พระพุทธเจ้าบอกว่า3 วัน 4 วันให้หลังนมมันเป็นไงบูดไหม
บูดครับ
พอนมบูดเท่านั้นแหละเรียบร้อยมันก็จะเปรี้ยวพอเปรี้ยวเสร็จแล้วผลของกรรมคราวนี้มันมีบัญชีของมันมันจะเฉ่ง
อืม
มันก็จะเปรี้ยวพอเปรี้ยวเสร็จแล้วกรรมมันก็จะมาชำระเพราะนั้นแหละแล้วพระพุทธเจ้าบอกว่ากรรมมันมีหลายเด้งนะจะดูสิคนที่เอาตะปูตอกหัวแม่ตัวเองแล้วได้ค่าประกันอ่ะแล้วในที่สุดเขาจับได้ตอนหลังต้องโดนนั่งเก้าอี้ไฟฟ้า
ครับ
ขนาดได้เงินไปแล้วนะตำรวจเขาจับไม่ได้นะตอนหลังเนี่ยเขาก็ไปจับได้ไปขุดศพค้นพบแล้วก็ต้องมานั่งเก้าอี้ไฟฟ้าไม่มียกเว้นกฎแห่งกรรมเนี่ยพระเจ้าบอกหนีไปในน้ำบนฟ้าบนอะไรต่ออะไรก็ไม่มียกเว้นทั้งนั้น เพราะนั้นเนี่ยเรื่องของกิเลสตัณหาทั้งหลายเนี่ยก็ไม่มียกเว้นใดๆทั้งสิ้นนะ
อืม ครับ
แล้ว ในกฎแห่งกรรมนี่เราก็เล่ากันมาจนไม่รู้เท่าไหร่อีตัวแรกเท่านั้นนะฟังแล้วก็หนาวไหม
จริงครับอาจารย์เพราะว่ากฎแห่งกรรมเนี่ยอย่างที่อาจารย์ทราบดีว่าคนไทยก็ต้องถูกปลูกฝังและถูกสอนอยู่แล้วครับว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วอะไรอย่างเงี้ยครับอาจารย์
แต่ช้าหรือเร็วเท่านั้นเอง
ใช่ครับ
ก็ดูสิพระพุทธเจ้าอาจารย์ก็มาเล่าอยู่บ่อยๆว่าที่พระพุทธเจ้าโดนเทวทัตเอาหินทุบโดนอะไรต่ออะไรต่างๆเนี่ยนั่นก็คือกรรมเก่าที่ท่านทำไว้พระพุทธเจ้าไม่ยกเว้นเลยนะ
ครับ
แล้วพวกเราจะไปเหลืออะไรเอาอีกตัวหนึ่งเมื่อกี้นี้วิสมะโลภะทีนี้พยาบาทพยาบาทนี่เป็นกิเลสอีกตัวหนึ่งนะเพราะฉะนั้นการพยาบาทนี่แปลว่าอะไรแปลว่าปองร้ายเขาเพราะฉะนั้นอย่าไปปองร้าย
อืม
เทวทัตปองร้ายพระพุทธเจ้าไม่รู้กี่ภพกี่ชาติแล้วใช่ไหม
ครับ
นางจิญจามานวิกา ปองร้ายพระพุทธเจ้าไปหาว่าท้องกับพระพุทธเจ้าสุดท้ายโดนธรณีสูบสุปพุทธะก็ปองร้ายพระพุทธเจ้าหาว่าพระพุทธเจ้าอย่างงู้นอย่างนี้สุดท้ายก็โดนธรณีสูบใช่ไหม
ครับ
แล้วเป็นยังไงพยาบาทเนี่ยปองร้ายผูกใจคิดแก้แค้นเนี่ยไม่ได้หรอกพวกนี้บางทีเอาง่ายๆว่าเอกพลเนี่ยจะเอามีดดาบไปฟันเขาก็เราไปฟันเขาตายชาติหน้าเขาก็ฟันเราตายเนี่ยจำไว้เลยหลักการง่ายๆเพราะว่ากรรมเนี่ยเราทำเขาเขาก็ต้องทำเราไม่ชาตินี้ก็ชาติหน้าเพราะฉะนั้นพยาบาทแปลว่าปองร้ายการผูกใจผูกจิตคิดจะแก้แค้นบางทีก็พยาบาทแปลว่าอาฆาตลักษณะของกิเลสใกล้กันก็คือโกธะความโกรธเนี่ยคล้ายๆกันนะและโทสะคือคิดจะประทุษร้ายเขา
อืม ครับ
แค่คิดจะประทุษร้ายเนี่ยความคิดประทุษร้ายเนี่ยมาสารชนิดหนึ่งเขาเรียกสารอะดรีนาลีนมันก็หลั่งมาแล้วจริงป่ะ
ครับ
สารมันหลั่งมาเนี่ยแค่นี้มะเร็งมาเสงมาเมียมาแม่มันก็พร้อมจะเกิดแล้วกับสมองเราอะจริงป่ะ
ใช่ครับ
เพราะว่าความคิดเนี่ยมันก็สั่งสมไงสมมุติว่าทางฝรั่งเนี่ยเขาบอกว่าแค่เราคิดปองร้ายคิดความโกรธแต่ละวันเนี่ยเหมือนตะปูตอกฝาโลง วันละตัวละตัวพอคิดบ่อยๆเหมือนไอ้เตียวหุยอะในสามก๊กอะ
อืม ครับ
ใช่ไหมพอมันโกรธทุกวันทุกวันทุกวันไอ้ตะปูตอกฝาโลงทุกวันทุกวันมันก็ตายเองนั่นแหละ
อืม
คุณโกรธบ่อยๆมันตายเองนะ
ครับ
สารพวกนี้มันหลั่งขึ้นมามันก็ตายเองไม่ต้องมีใครมาฆ่าเลยมันฆ่าตัวมันเองอยู่แล้วไงความโกรธเนี่ยใช่ไหม
อืม ครับ
แล้วไอ้ตีนกาก็ขึ้นทุกวันอีกาไม่ได้มาเกาะนะตีนกามันขึ้น
อืม
พยาบาทเนี่ยปองร้ายแล้วโกรธบ่อยๆมันดีไหมล่ะไม่ดีหรอกใช่ไหม
ครับ
โทษของพยาบาทเนี่ยเกิดขึ้นในใจของใครแล้วมันจะค่อยๆเผาใจให้มันร้อนระอุขึ้นมาเอาเอกพลอยู่ใกล้ๆคนโกรธดีไหมล่ะ
ไม่ดีครับอารมณ์เราจะร้อนไปด้วยครับอาจารย์
เหมือนอยู่ใกล้ระเบิดใช่ไหม
ใช่ครับ
พอมันระเบิดออกมาแล้วพอระเบิดแล้วมันจะตามล้างตามผ่านมันพยาบาทไม่ดีหรอกใช่ไหมคำว่าพยาบาทความโกรธ
ครับ ใช่ครับ
จะน้อยจะมากมันก็ไม่ดีทีนี้วิธีละก็คือเมื่อรู้ว่าเรามีพยาบาทให้รีบกำจัดออกด้วยเจริญเมตตานะ
อืม
บางทีเขาก็คือให้นับ1 ถึง 100ถึงพันถึงหมื่นอะไรนับ1 2 3อะไรไปเรื่อยๆคล้ายๆว่าดีเลย์ไว้นับในใจนับไปเรื่อยหรือเจริญเมตตาทางพระก็เจริญเมตตาไว้
ครับ ครับ
คือแผ่เมตตาหวังดีนะเกิดแก่เจ็บตายเพราะว่ามันก็เป็นมนุษย์เกิดแก่เจ็บตายเพราะว่าเราไปทำเขาวันหนึ่งเขาก็ต้องทำเราอะในชาตินี้ก็ชาติหน้าใช่ไหม
อืม ใช่ครับ
มันจะผูกเวรไปมันไม่ดีก็ให้อภัยซะพอให้อภัยเนี่ยก่อนนอนเนี่ยก็สวดมนต์ไหว้พระก็ให้อภัยพอให้อภัยมันเหมือนเอาขยะออกจากหัวเรา
อืม
ใช่ไหมให้อภัยก็เหมือนกับเราเอาขยะออกจากหัวเราไปมันก็สบายมีความรู้สึกโล่งอ่ะสมมุติว่าเอกพลลองนึกถึงหลักความจริงนะเอกพลพกปืนไปในรถอ่ะ แล้วใครมันปาดหน้าแล้วคว้าปืนไปยิงป้องอ้าวมันตายสะใจโกเอกพลติดคุกละ
จริงครับ
ฆ่ามันตายแล้วแต่จำไว้ชาติหน้ามันก็ต้องไปยิงเราและชาตินี้ก็ต้องติดคุกและลูกเมียพ่อแม่จะเสียใจขนาดไหน และสะใจแป๊บเดียว5 นาทีสะใจแต่ติดคุกไปอีก20 ปีอะสะใจไหมล่ะ อนาคตเนี่ยหมดเลยนะยศถาบรรดาศักดิ์จบเลยนะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
แต่แล้วเราก็ช่างมันช่างมันซะบ้างอะไรเงี้ยอย่าไปช่างมารดามัน
อืม
ใช่ป่ะ
ครับ
จานเนี่ยหนึ่งมีด พาปืนไม่ซื้อไม่พกไม่อะไรเลยนะช่างมันนะอาจจะช่างมาหนึ่งอันเอามันมาหนึ่งหัวช่างหัวมันซะบ้าง
อืม <chuckles>
เอ้าเอาจริงๆตลอดชีวิตเลยไม่มีเรื่องไม่มีอะไรใครมันจะนั่นมันใครจะด่าจะอะไรเนี่ยช่างมันก่อนมันไม่มีเรื่องดีที่สุดถึงแม้เราจะชนะก็ยอมนะใครชนอาจารย์เนี่ยขับรถเนี่ยมีคนชนตุชนหลังเนี่ยช่างอาจารย์ไม่เคยเอาเรื่องเลยอันนี้เรื่องจริงเลย
อืม ครับ
ไม่มีถ้าผิดเรามีประกันแต่ถ้าเราถูกเราไม่เอาเรื่อง
ครับ
นี่คือเรื่องจริงแล้วนิดๆหน่อยๆเราไม่ได้สนใจถ้าตูมตามเราก็มีประกันอยู่แล้วไม่มีปัญหาเพราะอะไรเพราะมันไม่เห็นจะต้องมีมาทะเลาะเบาะแว้งเรื่องคิดใจไม่ได้ขอขาดบาดตายอ่ะจริงป่ะเพราะว่า
ใช่ครับ
ไม่จำเป็นต้องไปขึ้นลงพกลงพักอะไรดีเจอกับน้องเจอกับเพื่อนทำไมบนโลก
อืม
ไม่มีประโยชน์
ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยให้อภัยแล้วก็มีความสุขเราตามอัตภาพไม่จำเป็นต้องไปทะเลาะเบาะแว้งกับใครเพราะโลกนี้เวลามันสั้น เวลาในชีวิตจะอยู่อะไรกันนักหนาใช่ไหมเอกพล
ใช่ครับ
อ่ะ สักตัวไหมเมื่อกี้นี้โกธะต่อไปอีกสักตัวมันก็คล้ายๆกันนะโกธะก็คือโกรธกับอุปนาหะก็คือโกรธคล้ายๆกันเดือดดาลแห่งจิตฉุนเฉียวอุปนาหะนี่ก็ผูกโกรธโกรธก็ผูกโกรธเนี่ยมันพี่น้องกัน
อืม
พอโกรธเสร็จแล้วมันผูกไง
ครับ
คือเวลาโกรธแล้วเราไปผูกไว้ไงแล้วเป็นไงเอกพลเนี่ยมอเตอร์ไซค์มันปาดหน้าไปเราโกรธมันใช่ไหม
ครับ
แล้วเอกพลก็ไปผูกไว้ไอ้มอเตอร์ไซค์มันรู้เรื่องไหมเนี่ย
ไม่รู้ครับ
เอ้ามันไปแล้วไง
ใช่ครับ
แล้วใครเสียเปรียบเนี่ยเราสิ
อืม
เพราะเราไปผูกไว้ฉุนเฉียวไว้มอเตอร์ไซค์มันวันนี้พี่ผมไปแล้วนะมันไปแล้วไง
ครับ
เราก็ไม่ยอมให้อภัยมันมันไปแล้วไงมันก็โบกมือขอบคุณครับพี่ผมไปแล้วนะเราก็ไปผูกมันไว้อยู่คนเดียวอ่ะจริงป่ะ
ครับ
เห็นได้อย่างเอกพลแล้วไปโกรธโกธะไปโกรธไว้ แล้วไปอุปนาหะแปลว่าไปผูกเขาไว้อีก
ครับ
จิตเราก็ฉุนเฉียวไปเนี่ยโทษก็คือคนที่โกรธง่าย เป็นคนที่มีภัยเป็นอันตราย
<chuckles> ครับ
มีไงสารอะดรีนาลีนที่มันจะหลั่งแล้วมันก็จะหลั่งไปเรื่อยๆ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 แล้วก็ไปผูกเก็บเอาไว้เอาขยะใส่แล้วรถขยะก็ไม่ทิ้งซะด้วยในคนพวกนี้ ไม่มีใครเราเก็บทิ้งเราเก็บไว้
ครับ
และแทนที่จะมีสมองในการทำงานกลับมาบ้านโมโหตีลูกตีเมียอีกโมโหเมียทำกับข้าวอร่อยอร่อยไม่กินอีก
อืม
เลยโมโหทั้งวันทั้งคืนเลยอ่ะใช่ไหม
ครับ
กลับมาบ้านแทนที่ ตีกับลูกกับเมียไม่อร่อยแล้วคราวนี้ใช่ไหม
อืม จริงครับ
ปัญญาเลยหายหมดเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
เหมือนเมฆบังตะวันอย่างนั้นเนี่ยนะเป็นมีโทษเข้าไปอีกนะวิธีละก็คือโกธะเนี่ยละด้วยการระงับจิตระงับใจเอาไว้
อืม
เมื่อมีกระทบอะไรหรืออุปนาหะโดยการให้อภัยซะมั่ง
ครับ
นะให้อภัยว่าอ่ะช่างมันช่างมันอย่างที่อาจารย์ว่าเมื่อกี้นะเอาช่างมาหนึ่งอันเอามันมาหนึ่งหัว อย่าไปสนอะไรต่ออะไรให้มันไปที่ชอบที่ชอบของมันนะเขาจะรีบไปปะนะเขาไปทำมาหากินของเขา
ครับ ใช่ครับ
ก็ให้เขาไปนะ
ครับ
สัตว์ทั้งหลายนะ ที่มีเวรกับกัน ให้ไปที่ชอบที่ชอบให้เขาไปเขาก็คงจะมีอะไรทำอาชีพเขาเขามีลูกมีเมียเขาก็ต้องไปอย่างมอเตอร์ไซค์เดี๋ยวนี้เยอะใช่ไหมนอกจากพี่วินแล้วยังมีพี่แก๊ปพี่เก๊บพี่
ใช่ครับ ส่งอาหารอีกครับ
อะไรโอ้โห แพนด้า หมีมันตาดำของมันอยู่แล้วก็ให้เขาไปเถอะเขาก็
<laughs>
มีอาชีพเขาเขามีลูกมีเมียเขาต้องทำมาหารับประทานเขาอะใช่ไหม
ใช่ครับ
เราเอาใจเขามาใส่ใจเราอะเราก็มีความสุขอะ
อืม
เราอย่าไป คิดอะไรมากอะเราแบ่งปันความสุขกันเล็กๆน้อยๆอะ
อืม
ใช่ไหมเรามีรถเก๋งเราต้องภูมิใจว่าเรามีรถเก๋งเขามีมอเตอร์ไซค์ฝนตกฟ้าร้องเขาก็ลำบากอะ เรามีชีวิตอยู่ ดีกว่าเขาแล้วอ่ะเขาก็ยังลำบากอยู่เขาต้องทำมาหารับประทานเขาอ่ะ
อืม
เราคิดได้อย่างนี้เราก็มีความสุขอ่ะจริงว่าเอกพล
ใช่ครับ
แบ่งปันกันความสุขนิดๆหน่อยๆคิดอย่างอาจารย์เนี่ยสบายมีความสุขอย่าไปอะไรกับเขามากนะ
ครับผมซึ่งอย่างที่อาจารย์บอกไว้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ผมว่าถ้าสมมติใครหลายคนทำได้นั่นก็คือการให้อภัยเป็นสิ่งหนึ่งที่จะทำให้สังคมรอบข้างตัวเราเองและก็สังคมในหมู่มากเนี่ยมีความสุขค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับพลตรีหลักแก้วอมโรสถนะครับที่มาร่วมพูดคุยและให้แง่คิดกับเราดีๆในวันนี้นะครับขอบคุณมากนะครับอาจารย์ครับ
อย่าง ครับ